เจ็ด สุดยอดอาหารโปรตีนสูงหาได้ไม่ยากค่ะ โปรตีนเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายของเรามากเลยนะคะ ทุกคนต้องทานโปรตีนทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นการหาโปรตีนที่ดีๆมารับประทานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีโปรตีนอะไรบ้างที่หาได้ง่ายนะคะ และราคาไม่แพงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือไข่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนถึง เจ็ด กรัมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานไข่ทุกวันวันละ สองถึงสาม ฟองก็จะทำให้เราได้โปรตีนไปค่อนข้างเยอะแล้ว และก็ปรุงไม่ยากด้วย สอง ค่ะ ปลาทูน่าค่ะ ทั้งปลาทูน่าสด ปลาทูน่าย่าง ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ก็ยังได้ ปลาทูน่าหนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนถึง สามสิบ กรัมเลย แบบง่ายๆเลยก็คือปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ซึ่งควรเป็นปลาทูน่าในน้ำแร่ค่ะ อย่างที่สามค่ะ อกไก่สะโพกไก่นะคะ หนึ่งร้อย กรัมมีโปรตีนถึง สามสิบ กรัมค่ะ ซึ่งสามารถซื้อหาได้ไม่ยากเลยนะคะ นำมาอบนึ่ง ปิ้ง ย่างนะคะ ทำได้สารพัดอย่างเลยค่ะ และอย่างที่สี่ค่ะ นั่นก็คือเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ที่มีขายกันทั่วไปที่เรานำมาผัดกับถั่วงอก หรือว่านำไปนึ่งรับประทานก็ได้นะคะ เต้าหู้ก็มีโปรตีนที่สูงมากเหมือนกันค่ะ ห้าค่ะ นั่นก็คือปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนถ้าใครชอบทานปลาแซลมอนสด หรือปลาแซลมอนย่างนะคะ ก็จะได้โปรตีนดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ แซลมอนมีโปรตีน ยี่สิบสอง กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ มีโอเมก้าสามสูงด้วยนะคะ โปรตีนชนิดที่หกนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย อันนี้คือโปรตีนที่มีอยู่ในเครื่องในสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจเส้งจี้นะคะ อันนี้มีโปรตีนสูงมากเลย และมีวิตามิน บี สิบสอง และธาตุเหล็กที่สูงด้วยค่ะ และอย่างที่เจ็ดนั่นก็คือควินัวค่ะ ควินัวมีโปรตีนและมีกรดอะมิโนที่จำเป็นธาตุเหล็กแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมมีผลดีต่อระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาท ควินัวนะคะ บางคนไม่เคยทานก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะทานนะคะ ลองทานโดยนำควินัวหุงกับข้าวกล้องดูนะคะ ผสมลงไปในข้าวแล้วหุงค่ะ แล้วทานพร้อมกัน ทานไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะคุ้นชินค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ดีๆจากควินัวมากเลยนะคะ ลองดูนะคะ อาหารเจ็ดอย่างนี้นะคะ หามาทานสลับสับเปลี่ยนกันไป ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่ขาดโปรตีนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ